ไม่มีอะไรทำอยู่ในสักพักดีกว่า
อยากปาร์ตี้ชุดนอนแล้ว
อ้าว
อยากปาร์ตี้ชุดนอนแล้วอ่ะ
ฉันไม่ได้เตรียมชุดอะไรมาเลย
โอ้ยแย่จริง
แล้วใส่ชุดเดิมนี่แหละ
ใช่เหรอจะเอาชุดนี้เหรอ
อืมมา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  ชุดปกติที่ฉันใส่
อ๋อชุดอันนั้นน่ะนะ
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
โอ้แซ่บ
ฮะ
กินแซ่บ
ก็ชุดชอบ
อยู่ไหนอะ อ๋อไม่อยู่เลยเหรอ เออ มีเรื่องจำเป็นเรื่องอะไรอ่า ที่สนามบอล นะ
What there
โอเค ได้ละ
กูกดแดกอาหารไม่ได้ช่วยด้วย อ๋อกูอิ่มอยู่
เฮ้ยเงินกูหาย
ฮะ
เอาเงินไปเลยเงินไป
ภาษีไอ้เหี้ย
อุ๊ยชิบหาย
เฮ้ยฉันหักฉันโดนหักฉันโดนหักศูนย์บาท
โดนปะ
กูโดนภาษีไปเจ็ดหมื่นสอง
ว่ะโทษที
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูก็กูเปิดเช็คเว้ย แล้วกูก็งงเอ้ยเงินกูหายกูก็ปิดอยู่แล้วกูก็เปิดมาไอ้เหี้ยหักภาษีไปสี่พันสาม
ฉันโดนหักภาษีศูนย์บาท
หักภาษีไม่บอกไม่กล่าว เว็บโดนหักภาษีปะ เปิดในในธนาคารธนาคาร
ใคร ฉันก็โดนนะ
เฮีย
ศูนย์บาท โดนอะไร
ฉันโดน ฉันโดนเหรอ
ติดลบโดนไปสามหมื่นแปด
What
เชี่ย อันนี้ติดลบเหรอ
ฉัน
ติดลบ
ฉัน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 หายไปศูนย์บาท
เอา โอนให้บ้าง
เอ้ยเอาดี โอ้ย
เดี๋ยววะนึงหาชื่อเอาเนี่ย เท่าไหร่นะ
เออฉันโดนไปฉันโดนไปพันแปดสิบนะเอ้ยพันเก้าสิบเอง
ไปเอาไปสองพันแฟน
โอ้ย thank you
เอาไปซื้อข้าวกินด้วยเอาไปซื้อข้าวกินด้วย
โอ้ย thank you นะ
เออ
ตังในติดลบเหรอ
เออตังค์ไอเว็บมันติดลบพันหนึ่ง <laughs> มันโดนหักไปสามหมื่น แต่ไอ้โทษโดนไปเจ็ดหมื่น
แสดงว่าพวกนี้มาทำงานเยอะดิ
เออไอ้โทษมัน เอ เอฟ เค ทำงานแบบทั้งวันไม่ถึง เอ เอฟ เค ก็นั่งทำงานทั้งวันทั้งคืน
โห ผลดีของการนอนของฉันคืออะไรรู้ป่ะ มันไม่หักภาษีเลย
ไม่มีตังค์เท่ากับไม่โดนหัก
เออใช่ไม่เราเขากลับไม่โดนหัก
ตังค์ด้วยเช็คตังค์ด้วยมีใครโดนหักภาษีไหม เช็คในบัญชีด้วย
หักโอ้ยหักภาษีศูนย์บาทเว้ยเฮ้ย
เฮ้
เอ้ยศูนย์บาทเหมือนกันเว้ย
ศูนย์บาทเว้ย
เฮ้ย
โอ้โดนสองพันแปดเลยเหรอ
พวกคือเกียบไม่ทำงาน
ฉันมีตังค์อยู่ในบัญชี
โอ้ my god โดนหักภาษีเปล่า
ฉันมีตังค์อยู่ในบัญชีห้าพัน
โดนหักภาษีเปล่า
ภาษีอะไรอ่ะ
ดูในดูในธนาคาร
โอ้ย
โดนหักภาษีปะ
มึงโดนบ้างโดนปะ
ศูนย์บาท
มึงโดนเท่าไหร่
ศูนย์บาท
ศูนย์บาท ไม่โดนเหรอ
อืม
โอ้
ก็กูนอนอ่ะ
แล้วตอนนี้ติดลบปะ
ติดลบแปดหมื่น
โอ้โห
ติดลบสามหมื่น
เพิ่งหายติดลบเลย
แล้วกู
มึงติดลบไปแล้วเหรอเนี่ยมึงติดลบแสนกว่ามึงติดลบสามหมื่นแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยคุยเย็ดแม่
โอ้ เออไอ้เหี้ยตอนแรกกูก็งงอยู่ เฮ้ยติดลบป้าเอ็นมะโดนหักภาษีปะ หักภาษีปะ
โดนปะ
ดูในเงินในบัญชี
ไม่โดนนะ
อ๋อ
ไม่โดนเหรอ
ไอ้เหี้ยตอนแรกกู
บาท
กูกูซื้อข้าวกินใช่ไหมแล้วกูก็เปิดบัญชีมาเช็คเว้ยอะไรไม่รู้โดนใจเปิดกูกูแบบเป่าตังมาเช็คพอเช็คปุ๊บเอ้าตอนแรกกูมีหมื่นแปดกูเหลือหมื่นสามกูเช็คดูอีกทีเอ้าเหี้ยโดนหักไปสี่พันภาษี
ก่อนหน้านี้กู
โดนหักภาษี
ทำไมกูโดนสามหมื่นเนี่ย
เออว่ะทำไม
มันหักเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ มันหักเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ
ฮะแต่แต่ตอนนั้นฉันมีตังค์อยู่แค่ประมาณหกหมื่นเองนะ
ไม่มันมันมันโดนหักจากอันนี้ที่ที่เราเคยทำงานไปทั้งหมดอะ
อืม
โอ้
มันมันมันจะมันจะหักตอนเรามีแสนหนึ่งแล้วมันจะหักไม่รู้ว่าเท่าไหร่อ่ะแต่มันหัก
แต่
โชคดีเพื่อน กูโดนสามหมื่นเอง
กูโดนแปดหมื่น
สู้ๆเพื่อน
สวัสดีครับสู้ๆครับ ผมโดนศูนย์บาท
ไม่
ใช่ครับกูโดนศูนย์บาท
ที่ที่แปดหมื่นคือตอนเนี้ยกูกูติดลบแปดหมื่น
มึงติดลบสามหมื่นแล้วเนี่ย
แต่แต่ถ้าโดนจริงๆคือกูโดนไปแสนสี่กูทำไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
กูดูในห้องแก้ปัญหาดิ
เออ
โดนหักลบเลยเหรอ
ฮะ
มึงมึงโดนหัก
โดนศูนย์บาท
ปะเออ กูโดนศูนย์บาทเหมือนกัน เพราะว่า
ไม่ทำงาน คนขี้เกียจ
ว่ากูโดนหักนี่กูไม่อ่ากูกูเพราะกูไม่มีเวลาทำงานไงไอ้เหี้ยโอ้ยมึงเลยใส่กูทำไมทุเรศ
ปล่อยกบ
ปล่อยกดไปอย่างทุเรศ
ยอม
ขออนุญาตประกาศนะคะ ขออนุญาตประกาศนะคะ เดี๋ยวจะทำการ เอ่อรีโรงเรียนสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการรีโรงเรียนสักครู่ค่ะใช้เวลาไม่นาน ขอบคุณค่ะ
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอไปมึง
ดู
ไปมึง
เจ้าพี่เจ้า
รีรีโรงเรียน
โดนหักเท่าไหร่
รีโรงเรียน
มองหน้ากู
แหะว่าไง
ทำไม
อะไรอะ
แม่งเลยโดนโดนโดนค่าภาษีไปไปแสนสี่
ไม่
โดนโดนหักเท่าไหร่
แสนสี่
ภาษีเหรอ
เออ
อืม
แสนสี่
ดู
ภาษีโดนหักไปสี่พันแปดอ่ะ
โอ้โห
แสนสี่มึงฟาร์มตังค์ขนาดไหน
ฟาร์มทุกวัน
โดนหักศูนย์บาท
โดนหัก
มึงมีตังค์เท่าไหร่เนี่ย
เอาศูนย์ห้าศูนย์บาท
กรณี
ใช่เพราะฉันไม่ทำงาน
แต่กูโดนหักไปเป็นแสน
โอ้ ไม่ทำงานนี่หว่าพ่อหนุ่มโดนหักกี่บาทอะ พี่
มันมันต้องใส่มารวมเงินที่ฉัน
ของพี่โดนหักกี่บาทอะ
ไอ้ทำงานใช้หนี้ด้วยแหละ
โอ้
ใช่ใช่
My God
แล้วกูควรทำไง
ในขณะเดียวกันฉันฉัน
อุ้ยจริงจังปะ
ภาษีเลยเพราะว่าฉันไม่ทำงาน
คือคือมันคือมันทำคือมันหักตอนที่เราทำงานติดลบด้วย
มึงก็เห็นมึงนอนอยู่อะ
กูได้หักไปสี่พันแปดอะพี่
กูไม่โดนหักเลยเพราะกูไม่ได้ทำงานเพราะกูไม่มีเวลาแล้วกูก็ป่วยด้วย
ขิงว่ะ
แล้วกูมีเวลาทุกวันและกู
ขิง เฮีย
ฟาร์มทุกวัน
ไม่มีตังค์แดกข้าว
ตะไคร้ว่ะ
ไอ้แกแกคิดสภาพนะฉันฟาร์มทุกวันวันละสองหมื่นอะ
โห
วันละสองหมื่นวันเนี้ยแต่วันเนี้ยฉันฟาร์มไปสี่หมื่น
ไม่มีตังค์แดกข้าว
ไอ้เหี้ย
ขิงข่าตะไคร้ไงพี่
ใบมะกรูดไม่ละสัตว์จะได้ครบเครื่องเลยไหม
ครบเครื่องต้มยำมาละพี่
เฮียแดกอร่อยเลยเขาบอกว่าเขาจะรีรีโรงเรียนอะ
ต้องรอแป๊บนึง
กดออกก่อนไหม
ไม่อะต้องรอรอดีกว่าอยากรู้ว่าเขาจะรีตอนไหนขอแป๊บนึงนะครับ
วันนี้เขาบอกว่ามีปาร์ตี้ชุดนักเรียนเนี่ยตอนสองทุ่ม
ชุดนอน
ชุดนักเรียนชุดนอน
ชุดนอนไม่ได้ทำชุดนอนมา
ชุดนอน
หักภาษีฉันโดนหักภาษีฉันโดนหักภาษี
โดนเท่าไหร่นอมานี่
จะมี
กูโดนไปเท่าไหร่
ฉันโดนไปสองหมื่นสาม
โอ้ย
รับสายจ้า รับสายจ้า
ฮัลโหล
ฮัลโหล
มีอะไร
วันเมื่อคืนนอนหลับสบายหรือเปล่าครับ
ก็นอนมาสามวันแล้วอะ
หลับสบายหรือเปล่า
ทำไม มีอะไร
ไม่คือหลับไปสามวันแล้วคิดถึงไง
อื้อหือ หมอนี่ <coughs> Holy shit hell man bro.
เอ่อ
อะไรเนี่ยพี่
ทดลองอะไรนิดๆหน่อยๆนะอันนี้เปิดโหมดอันนั้นอยู่ปะ
หึ
เออฉันจะบอกว่าเรื่องชมรมส่งชื่อหัวหน้าชมรมมาในแชทของฉันหน่อยได้ไหมแล้วก็เตรียมเงินไว้เลยอืม
ได้ได้
สามแสน
สามแสนไหนพี่ตอนแรกบอกสองไหนพี่ตอนแรกบอกแสนเดียว
ตอนนี้สองแสนละเขาขึ้นมาเป็นสองแสนเรายังไหวอยู่ไหมนี่จะได้ไปลงชื่อจองไว้ให้เพราะว่าเขาให้เริ่มเริ่มลงชื่อจองแล้วนี่พยายามหาอยู่อ่ะนั่นแหละก็ส่งชื่อหัวหน้ากลุ่มมาพร้อมเงินยังไม่ต้องมั้งเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
โอเคพี่
ช็อตไฟฟ้านานเลยอันนี้ยังไม่ได้เปิดโหมดอันนั้นใช่ไหม
โหมดอะไร พี วี พี เหรอ
ใช่เปิดหรือปิดอยู่ไม่ได้เปิดไหม
เดี๋ยวเปิดให้ดู
โอเคยิงไม่เข้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันนาน
อ๋อ
โอเคแสดงว่ามันต้องเปิดทั้งคู่อืมเสียดายจังยิงทะลุไม่ได้
มันต้องเปิดทั้งคู่พี่
ความจริงแล้วเหมือนปืนนี้ฉันได้ยินมาว่ามันจะทำให้ยิงทะลุได้นะ
ไม่
ที่ไม่ต้องเปิดโหมด
ไม่จริง
อดเลย
เดี๋ยวผมเดินไปกับรุ่นพี่นั่นแหละ
ฉันเดินมั่วนะไม่รู้จะไปไหน
เหมือนกันอ่ะก็รุ่นพี่ไม่มีสอนใช่ไหม
ขออนุญาตประกาศนะคะขออนุญาตประกาศนะคะเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ยรุ่นพี่หวานจะมีการเอ่อการเรียนการสอนนะเอ่อรุ่นน้องคนไหนสนใจเข้าการเรียนการสอนของรุ่นพี่หวานมาพบกันได้ที่เวทีกลางแจ้งเลยจ้ะ
เวทีกลางแจ้งนี่มันที่ไหนนะ
น่าจะฝั่งข้างบ้านเป็ดตรงนู้น
ที่เดิมอ๋อ
ไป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 เร็วเร็วเร็ว
เอาพี่จะไปด้วยเหรอ
ไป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 
โอ้ยคิโก้มานี่เลยปล่อยปะ
เวทีกลางแจ้ง
ไม่รู้ตามเขามา
ชิวเว้ยชิวเว้ย
ไม่ในการบัน
อีกแล้วไอ้ท่านต้องปล่อยน้ำไว้ตรงนี้ ไปเท่าไหร่อะ
หักภาษีอะไรวะ
โดนไปตั้งสี่พันอ่ะเพื่อนฉันโดนไปแสนสี่อ่ะ
โอ้โหใครโดนไปแสนเลยวะน่ะ
ชื่อเซฮายน่ะ
ไอเนี่ย
น้องเซเลฟิโอฮงฮงอ่ะ
ไอเนี่ย
เนี่ยนะ
เออ
เออไอ้เนี่ยมันเป็นโรคซึมเศร้าเลยเนี่ย
แล้วแล้วเงินในบัญชีมีเท่าไหร่เนี่ยหักโดนหักไปแสนนึงอ่ะ
มันมันติดลบแปด
โหเออเพื่อนเพื่อนมาครับเอ่อทุกคนเลยอย่าลืมเช็คเงินในบัญชีนะ มีหักเอ่อภาษีอ่ะ
โอ้กูโดนไปสี่พันนี่ถือว่าเยอะมากนะ
โดนไปศูนย์
โดนไปแสนสี่
ไอ้เหี้ยนี่เยอะสุดแล้วเนี่ย
เฮ้ยมีคนโดนหักแสนหนึ่งด้วย
แสนสี่นะเว้ยแสนสี่
โอ้โหแสนสี่ด้วย
นะ
กูติดลบห้าพัน
เอาล่ะใครที่เพิ่งมาก็นั่งให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่อง
เทเทเท
ของการหักภาษีกัน
ลุงพี่หวานครับ
ว่าไงจ๊ะ
มีเพื่อนผมคนหนึ่งโดนหักไปแสนสี่ครับผม
จริงเหรอแปลว่าเขาได้รายได้เยอะสินะ
ใช่ครับ
อีกแล้วโปรโมทพันอีกแล้ว
ไม่ได้เริ่มเลย
โอ้โหเพื่อน
ตังเปล่า
เอาโกอีกปะเนี่ยไม่เอาแล้ว
เลขบัญชีหน่อยเลขบัญชีหน่อย
ไม่เอาแล้ว
เราไม่ได้ยินพี่หวานพูดเลยอ่ะ
โปรโมทได้ล้างหัวยัง
เซฮายกลับมานั่งก่อน
โปรโมทดมโปรโมทดม
คีโค
ไม่เข้าใจนายนะไม่เป็นไรเพื่อน
ไอคีโคโอ้โหหัวโนเลยคีโค
แค่ใคร หัวครูแค่ใครชื่อของครู
นั่งเลย
ศูนย์บาท
ข้าง
เอ้าไอเวน
เอ้าด่าขี้โคตรทำไม
ของคุยใคร
เธอโดนเหรอ
โปรโมทเก็บอาหารให้หน่อย
โดนปิโป้ด่ามองคุยอะไรด้วย
เดี๋ยวไปมอง
ไม่มองก็ได้ อะไร โดนอะไร
มันเป็นอัลไซเมอร์มันถามมันถามว่าฉันใครอ่ะ
เดี๋ยวฉันส่งชื่อหัวหน้าชมรมไปให้พี่เปอร์
โอ้ยโอ้แม่อยากได้จังเลย
เออ
เมื่อกี้เผลอหิวเออทีเกือบลุกไปเก็บละ
เกม เดี๋ยวเปิดไลฟ์ใหม่นะ